สำหรับพิธีกรรมภายในงานพระครูวิจิตรจินดาภรณ์ เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเดนมาร์ก ได้นำสาธุชนทุกท่านบูชาพระรัตนตรัย อาราธนาศีลห้า พร้อมทั้งนำสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร และปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกายวาจาใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ รองรับบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้น จากนั้นสาธุชนทุกท่านได้ตั้งริ้วขบวนผ้าป่าเดินเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ด้วยความสงบเสงี่ยมและสง่างาม ท่ามกลางพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ ก่อนที่จะประกอบพิธีกล่าวคำถวายผ้าป่าบำรุงวัด เพื่อการเผยแผ่งานพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายในประเทศเดนมาร์ก โดยมีประธานนำกล่าว คือกัลยาณมิตรวิไลกูล โพธิ์ไชยา ส่วนพิธีกล่าวคำถวายเทียนพรรษา โดยมีกัลยาณมิตรมุกดา วรรณชัย เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ด้านกัลยาณมิตรมลฤดี สิทธิศร เป็นประธานนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน จากนั้นได้กราบนิมนต์พระมหาพิทักษ์ กัตตชโย ได้พิจารณาผ้าป่าบำรุงวัด นอกจากนี้ทุกท่านยังได้ร่วมพิธีอธิษฐานจิต และพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย โดยมีคณะประธานเอกและคณะประธานรอง ได้เป็นตัวแทนจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย เนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาเข้าถึงธรรม และในโอกาสนี้พระครูวิเทศจินดาภรณ์ก็ได้เมตตาให้หลักธรรมอันทรงคุณค่าในการดำรงชีวิต และแจ้งข่าวบุญต่างๆ ก่อนที่จะได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์ พร้อมทั้งได้ถ่ายภาพประวัติศาสตร์ เพื่อตรึกระลึกนึกถึงบุญที่ได้ร่วมกันทำในครั้งนี้ค่ะ